สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก รีวิวการเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดหนึ่งวัน แม่ค้าทักทาย เอฟ ซี ที่รักหน่อย
เอ้ยสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ วันนี้เปิดบล็อกเหรอ
เปิดบล็อก ขายเสื้อผ้าตลาดนัดถนนคนเดินพิษณุโลกนะครับ
เพิ่งรู้เหมือนกันเปิดประสบการณ์
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะ ตอนนี้เรากำลังรอคิวอยู่นะครับผม ลงชื่อไปแล้วรอว่าเราจะได้ล็อกที่ว่างตรงไหนนะครับผม แต่ตอนนี้เราได้ที่ตั้งกันแล้วนะครับผม ของล็อก
แล้วเหรอเป็นไม่ต้องทำอะไร
แดดร้อนนะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง บ่ายสาม สามครึ่ง บ่ายสี่แล้ว พัดลม ย่างอย่างแต่เนอะเอเละเละเละ
งั้นจะสั่ง
ฝั่งนู้นครับนี่เหมานะครับ ห้าร้อยตอนนี้ที่วางพื้นเราหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ในราวนะครับผม มีคนเหมาไปแล้วนะครับ สวยจัดสวยจัด วางตรงนี้หมดเลย ตอนนี้นะครับ เปิดร้านได้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมง มีคนมาเหมาไปแล้วนะครับ ที่วางพื้น เหลือแต่ตรงนี้นะครับผม ห้อยราวสองราวที่วางพื้นเมื่อกี้หมดเลยนะครับ มีคนมาเหมา โอ้โห สุดยอด ของดีจัดตาถึง อ่ะ ดูต่อไปนะครับผม เหลือขายถึงสี่ทุ่ม ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็น วางชั่วโมงเดียวนะจะหมดครึ่งร้านละ อ่ะ รอกันต่อนะครับผม ดูว่าจะหมดไหม เหลือราวนึง เรือบรรยากาศนะครับผมอ่ะแม่ครับ ตอนนี้ปล่อยกระเป๋าไปอีกหนึ่งแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
กระเป๋าหมดแล้วนะเหลือแต่ชุดแล้ว
เหลือเท่าไหร่เนี่ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลืออยู่เก้าตัวเหลือแค่นี้นะฮะเนี่ยหมดเลยเนี่ย
ถือว่าประสบความสำเร็จนะเป็นช่องทางหาเงินของทุกคนได้เลยนะแบบมีเวลาแล้วก็เหมือนไปเอฟของมาแล้วก็มาปล่อยต่อได้อ่ะมันมันไปต่อได้ยิ่งของที่แบบเป็นแบรนด์อย่างเงี้ย
ใช่ฮะ อ่า แต่ต้องตาตาถึงนะ
ใช่ใช่
เออต้องแบบ เออดูสวยๆนิดนึงสามารถปล่อยต่อได้นะฮะนี่หมดเลยเมื่อกี้ เป้าวันนี้เราคิดไว้แค่ประมาณห้าถึงสิบตัวเองนะ เอามาโอ้หมดเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ช่องทางนะครับ ช่องทางคนเรา เยอะแยะครับผม ถ้าคิดอยากจะทำนะ แม่ค้าตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
กี่โมง ทุ่มครึ่งแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่ห้าตัวสุดท้ายทุกคน
ห้าตัวสุดท้ายนี่นะนี่นะ หมดแล้วเนี่ยเหลืออยู่ห้าตัวสุดท้าย นี่
ห้าตัวเท่านั้น
ห้าตัวเท่านั้น
มาดูว่าเราจะขายหมดไหมวันนี้นะคะ
เพิ่งทุ่มครึ่งเองตลาดปิดตั้งสี่ทุ่ม แจกไหม
ไม่แจก
แจกไม่ได้นะ โอ้ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มนะฮะเหลืออยู่สามตัวสุดท้ายนะฮะโอ้โหเป็นไปได้ไงครับน้อนๆ
หาอาชีพใหม่ได้แล้ว
โอ้โหสามตัวสุดท้ายนะครับ
ปลายเดือนมกรา
ผ้าแปลกประหลาดนะฮะไม่เหมือนใครทั่วไปคนแย่งกันหน่อยนะฮะ คนก็เดินตลอดนะครับผม สามทุ่มสามทุ่มปิดสี่ทุ่มนะสามตัวสุดท้าย จบแล้วนะครับหนึ่งวันของเราตอนนี้ก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้วสามทุ่มครึ่ง นี่นะฮะกลับแล้วกลับแล้ว ภารกิจวันนี้ถือว่าคอมพลีทนะฮะ เหลือชุดอยู่สามชุดสุดท้ายนะครับผม โอ้ ถือว่าสุดยอดครับ ทะลุเป้า ไปกลับครับผมเจอกันภารกิจหน้า See you ทำอะไรไม่รู้รอดูกันต่อไป